ที่จังหวัดนครปฐม ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นแหล่งที่มีวัตถุดิบทางธรรมชาติ ด้านพลังงานน้ำมันเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะอำเภอกำแพงแสน ดังนั้น ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กลุ่มเครือข่ายจังหวัดนครปฐม เครือข่ายธรรมาภิบาลด้านพลังงานจังหวัดนครปฐม จึงรวมตัวกันจัดกิจกรรม เชิญชวนประชาชน รณรงค์ปั่นจักรยาน เพื่อคัดค้านการกำหนดราคาแก๊สหุงต้ม ราคาน้ำมันที่ไม่เป็นธรรม โดยใช้ชื่อกิจกรรมนี้ว่า ปั่นต้านโลภ หยุดการกอบโกยธุรกิจพลังงาน คัดค้านการขึ้นราคาแก๊ส แอล พี จี โดยนัดรวมตัวกันในเวลา เจ็ดนาฬิกา ที่องค์พระปฐมเจดีย์ หน้ารูปพระร่วงโรจนฤทธิ์
พี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดนครปฐมทั้งหลาย กองคาราวานจักรยานที่กำลังเคลื่อนขบวนผ่านมานี้ เป็นกองคาราวานของเครือข่ายประชาชนจังหวัดนครปฐม และเครือข่ายธรรมาภิบาลด้านพลังงานจังหวัดนครปฐม ได้จัดกิจกรรมปั่นจักรยานรณรงค์คัดค้านการขึ้นราคาก๊าซหุงต้มแก๊ส แอล พี จี ที่ทางรัฐบาลกำลังจะขึ้นราคาในเดือนมิถุนายนนี้ และจะขึ้นกันอย่างต่อเนื่องจากแก๊สหุงต้มขนาด สิบห้า กิโลกรัมถังละ สองร้อยเจ็ดสิบสอง บาทเป็นถังละ สามร้อยเจ็ดสิบสาม
ปั่นไปรอบๆหน้าองค์พระปฐมเจดีย์ ผ่านตลาดสด ตลาดบน ตลาดล่าง มุ่งหน้าไปตามถนนต้นสน หยุดพักที่หน้าตลาดโอเดียน
เป็นกองคาราวานของเครือข่ายประชาชนจังหวัดนครปฐมกำลังจะขึ้นราคาในเดือนมิถุนายนนี้ และจะจัดกันอย่างต่อเนื่องจะขึ้นกันอย่างต่อเนื่องจะกิจกรรม
ถ้าลดค่าข้าวเนี่ยมันโอนไป เราต้องการให้ชาวบ้านรู้ว่า น้ำมันแพงเนี่ย
แต่ทำไมล่ะครับคนนครปฐมไม่ได้อะไรจากเรื่องแก๊สเรื่องน้ำมันเลย เป็นเพราะว่าหนึ่ง รัฐบาลไม่เคย
โดยมีอาจารย์มนัส ภัทรกูล พูดคุยให้ความรู้แก่คนไทยที่ไม่รู้ไม่สนใจ
รู้ไม่ให้ข้อมูลกับประชาชน
เมืองไทยถูกปล้นทรัพยากรทางธรรมชาติมานานกว่าสี่สิบ
โดยการที่เอาต่างชาติเนี่ยเข้ามาขุดเจาะน้ำมัน
ปี
ในราคาต่างประเทศ อันนี้คือปัจจัยที่สำคัญว่าทำไมเราจึงใช้น้ำมันแพง นะครับ สิ่งเหล่านี้ที่คนไทยไม่ทราบคนไทยไม่ทราบคนไทยก็เลยเฉยนะครับคนไทยก็เลยไม่ตื่นคนไทยก็เลย ยอมให้เขาปล้น เขาปล้นเรามาเป็นเวลาสี่สิบกว่าปีแล้วครับ นะครับ
จุดมุ่งหมายในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ เพื่อไปยื่นหนังสือต่อกระทรวงพลังงาน พร้อมทั้งเปิดเครื่องกระจายเสียง ให้ความรู้ แจกใบปลิว ให้แก่ประชาชนที่ไม่ได้รับความรู้ ไปตลอดระยะทาง
ผ่านมานี้เป็นกองคาราวานของเครือข่ายประชาชนจังหวัดนครปฐม และเครือข่ายธรรมาภิบาลด้านแก๊สหุงต้มขณะนี้ราคา สิบแปด บาท และเครือข่ายธรรมาภิบาลด้านพลังงานจังหวัดนครปฐม ได้จัดกิจกรรมปั่นจักรยานรณรงค์คัดค้านการขึ้นราคาแก๊สหุงต้ม
วัตถุประสงค์ของการรณรงค์ในครั้งนี้ หนึ่ง หยุดการขึ้นราคาแก๊ส แอล พี จี สอง ชะลอการเปิดสัมปทาน สาม ชะลอการประมูลโรงไฟฟ้า สี่ หยุดการผูกขาดธุรกิจก๊าซและพลังงานทุกระบบของบริษัทปตท.มหาชน ห้า หยุดผลประโยชน์ทับซ้อนของปลัดและอธิบดีกระทรวงพลังงาน หก สนับสนุนให้มีการออกกฎหมายองค์กรอิสระเพื่อคุ้มครองผู้บริโภค
กำลังออกประชาสัมพันธ์เพื่อต่อต้านการคัดค้านการขึ้นราคาน้ำมันให้ข้อมูลประชาสัมพันธ์เสียงจากเครือข่ายประชาชนจังหวัดนคร พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดประชาชนจังหวัดนครปฐม และเครือข่ายชะตากรรมกันเรื่อยไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแก๊สหุงต้มขณะนี้บ้านไหนบ้างครับไม่ใช่แก๊สกิโลละสามสิบบาทถ้าเราไม่คัดค้านถ้าเรา
โดยมีคุณสุวัฒน์ก่อไพศาลเภสัชกร สมาชิกเครือข่ายธรรมาภิบาล เป็นตัวแทนในการไปยื่นหนังสือ ต่อคุณทศชนพุทธรัตนา พลังงานกระทรวงจังหวัดนครปฐม
ขอนำความเดือดร้อนของประชาชนมากราบเรียนท่านผ่านไปถึงคณะท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เพื่อทราบความต้องการของประชาชนและได้รับการขึ้นราคา จะขอบคุณครับ
ตอนนี้รอบที่ยี่สิบเอ็ดของของรอบที่ยี่สิบเอ็ดของกำแพงแสนจะจะต้องไม่มีเพราะว่า มีกลุ่มหนึ่งที่เขาคัดค้านที่เป็นเป็นท้องถิ่นของเขาเขาคัดค้านแล้ว
ฝากไปให้ถึงนะคะเพราะเด็กเล็กก็มาปั่นเหนื่อยนะคะฝากไปให้ถึงมือด้วย
คิดถึงคิดถึงลูกหลานของพวกท่านด้วยนะคะลูกหลานของพวกท่านแหละค่ะกินเป็นข้าราชการกินเงินเดือนหลวงนะคะต้องรับใช้ประชาชน
มันสูงพอสมควรข้าราชการไปเป็นบอกนะ
ได้แล้ว
ยืนยัน ยืนยันอีกครั้งนะครับว่าแน่นอนนะครับเอาตบมือหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
แล้วประเทศไทยทำไมต้องใช้ของแพงขนาดนี้
ควรให้ข้อมูลประชาชนในข้อจริงๆหน่อยฮะอย่าให้ข้อเท็จเพราะข้อเท็จเราเจ็บใจ
ประชาชนผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนขอให้กระทรวงพลังงานหยุดการก่อกวยทรัพยากรทางธรรมชาติในประเทศไทย
ราชบริพารคุณก็ต้องทำเพื่อประชาชนอย่าไปรับใช้ปตท
อย่าให้
ต้องให้คนไทยใช้ก่อน
อย่าให้ ขอว่าอย่าให้
แล้วน้ำมันเนี่ยขุดขึ้นมาแล้วควรให้คนไทยใช้ก่อนแล้วคือเหลือถึงจะขายออกไม่มีใครขายออกแล้ว
นั่นเราต้องเป็นอย่างนั้น
แล้วมาโกหกว่าเป็นน้ำมันไม่ดีไม่มีคุณภาพของเราน้ำมันที่ดีที่สุดในโลก
กลุ่มเครือข่ายจังหวัดนครปฐม เครือข่ายธรรมาภิบาลจังหวัดนครปฐมผู้ได้รับความเดือดร้อน ขอให้กระทรวงพลังงาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ชี้แจงต่อประชาชนให้ทราบ ภายในวันพุธที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
น้ำมันจ่ายทุกวัน วันละสิบลิตรผมเนี่ย ผมคนนครปฐมไปไปกลับกรุงเทพทุกวัน
ไม่รู้เหรอน้ำมันมีมากเท่าไหร่ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ที่อื่นเขายังมีกัน
และสองวัน
แล้วทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ผมอยากจะเชื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ผมอยากจะเชื่อใจจะขาดแต่เชื่อในสิ่งที่ความเป็นความจริง ในขณะเดียวกันกระทรวงพลังงาน ให้ความจริงกับเราไหม
และหวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมจากคุณทศชนพุทธรัตนา พลังงานจังหวัดนครปฐม นอกจากเป็นการไปยื่นหนังสือ คัดค้านการขึ้นราคาก๊าซหุงต้มแล้ว ยังถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมรณรงค์ ส่งเสริมสนับสนุนด้านสุขภาพของชุมชน ของชนจังหวัดนครปฐมให้มีสุขภาพที่แข็งแรงในการไปรณรงค์ครั้งนี้ ปั่นไปกลับเป็นระยะทาง สิบสอง กิโลเมตร